ซูยองตัวจริงอยู่ไหน
ผมจับกินไปแล้ว อย่างกับว่าของแบบนี้จะทำอะไรผมได้
ไม่หรอก ฉันแค่ เสนอตัวเป็นเหยื่อล่อต่างหาก
เหยื่อเหรอ
พี่คุณ ก่อนหน้านี้ผมปฏิเสธข้อเสนอไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันใช่เวลาไหมเนี่ย
คิดถึงฉันไหม
คิดถึงอะไรเหรอไอ้น้อง
น้องเหรอ
เรื่องมันยาวนะแต่อดีตของครอบครัวเรามันสกปรกนิดหน่อย
เพราะแบบนี้ถึงต้องมีวินัยหน่อยไง ตอนนี้นายฆ่าคนไปกี่คนแล้ว
กลัวฉันจะโดนสูบไปปรโลกเหรอ
ไม่ เพราะนายทำฉันอายต่างหากแล้ว
ก็ฉันไม่อยากใช้ชีวิตน่าสมเพชอย่างนายไง
ที่สมเพชกว่าคือผู้ใหญ่ที่ร้องงอแงต่างหากแล้ว
ขอเวลานอกเรามาพนันกันแทนดีไหม
นิสัยเดิมมันแก้ไม่หายเลยนะ
ถ้าหาไม่เจอจนสิ้นเดือนหน้า ผู้หญิงคนนี้จะต้องตาย
อะไรนะ
ก็รู้นี่ว่าฉันไม่ได้ล้อเล่น แล้วเจอกันใหม่นะ
นี่พวกคุณเป็นใครกันแน่เนี่ย
ลืมเรื่องทุกอย่าง ของฉันให้หมดซะ